สวัสดีครับคุณแนนและสวัสดีท่านผู้ฟังทุกท่าน ผมไตร Thai Think Tank ยินดีที่ได้มาแบ่งปันเรื่องราวดีๆในวันนี้ครับ
วันนี้เราจะมาเจาะลึกพุทธภาษิตที่ว่า อัปปมัตตานะมียันติ ซึ่งแปลว่าผู้ไม่ประมาทย่อมไม่ตาย พุทธภาษิตบทนี้มีความสำคัญอย่างยิ่ง และเป็นหลักธรรมที่พระพุทธองค์ทรงเน้นย้ำอยู่เสมอ แม้กระทั่งในปัจฉิมโอวาทก่อนเสด็จดับขันธปรินิพพานเลยนะคะ คุณไตรคะ อยากให้คุณไตรช่วยอธิบายหน่อยค่ะว่า ไม่ตายในที่นี้หมายถึงอะไร และความไม่ประมาทจะนำพาเราไปสู่สิ่งนั้นได้อย่างไร
ยิ่งนี้ครับคุณแนน ท่านผู้ฟังครับ ก่อนอื่นเลยเรามาทำความเข้าใจกับคำว่า ตายในบริบทนี้กันก่อนครับ ในพระพุทธศาสนาคำว่าตายไม่ได้หมายถึงแค่การหมดลมหายใจในชาตินี้เท่านั้นครับ แต่รวมถึงการที่เรายังต้องเวียนว่ายตายเกิด ในภพภูมิทั้งสามคือกามภพรูปภพและอรูปภพนั่นเองครับ
อ๋อ อย่างนี้นี่เอง แสดงว่าไม่ตายก็คือการที่เราไม่ต้องกลับมาเกิดอีกแล้ว พ้นกับการเวียนว่ายตายเกิดไปเลยใช่ไหมคะ
ถูกต้องเลยครับคุณแนน ดังนั้นไม่ตายในที่นี้ จึงหมายถึงการไม่ต้องไปสู่ภพภูมิทั้งสามอีกต่อไป หรือพูดง่ายๆก็คือการบรรลุเป็นพระอรหันต์สิ้นกิเลสตัณหาที่เป็นตัวพาให้เราไปเกิดในภพภูมิต่างๆนั่นเองครับ ผู้ที่ปฏิบัติจนบรรลุธรรมในระดับนี้ ย่อมได้ชื่อว่าเป็นผู้ไม่ประมาทครับ
เข้าใจเลยค่ะ ทีนี้คุณไตรคะ แล้วความไม่ประมาทที่เป็นกุญแจสำคัญสู่การไม่ตายนี้ คืออะไรกันแน่คะ ในชีวิตจริงเราจะเข้าใจมันได้ยังไง
เป็นคำถามที่ดีมากครับคุณแนน ความไม่ประมาทหรือในภาษาบาลีเรียกว่าอัปปมาทะเป็นหลักธรรมสำคัญที่พระพุทธองค์ทรงเน้นย้ำตลอดมา แม้กระทั่งในปัจฉิมโอวาทก่อนปรินิพพานก็ยังเป็นคำสอนเรื่องนี้เลยนะครับคุณแนน ลักษณะสำคัญของความไม่ประมาทคือการเป็นอยู่อย่างไม่ขาดสติครับคุณแนน สติง่ายๆเลยก็คือความระลึกความลึก หมายความว่าเราต้องมีความตื่นตัวอยู่เสมอ คอยระลึกคอยนึกเพื่อดึงจิตใจเราให้เกาะอยู่กับสิ่งที่ดีงามเป็นประโยชน์และไม่ยอมให้ใจเราเผลอถลายไปกับความชั่วหรือสิ่งที่จะนำพาความเสียหายมาให้ได้ครับ
ฟังแล้วเหมือนมันคือการใช้ชีวิตอย่างไม่เผลอเลยนะคะ
ใช่เลยครับคุณแนน ความไม่ประมาทจึงหมายถึง ความไม่ละเลยไม่ทอดทิ้งไม่นอนใจ ไม่ปล่อยตัว ไม่ปล่อยเวลาให้เสียเปล่า ไม่เฉยชา ไม่ผัดเพี้ยนตลอดจนไม่หลงระเริงมัวเมาครับ หัวใจสำคัญคือการที่เรามีความกระตือรือร้นใส่ใจขนขวายตื่นตัวอยู่เสมอ ไม่ปล่อยตัวปล่อยใจเราให้ตกต่ำหรือพลาดโอกาสดีๆในการสร้างสรรค์ความเจริญก้าวหน้า และความไม่ประมาทนี้เองครับ ที่แสดงออกให้เห็นชัดเจนที่สุดก็คือ การรู้จักใช้เวลาให้เป็นประโยชน์ ดังพระพุทธพจน์ที่ว่า ขโนโวมา อุปัจจคา แปลง่าย ๆว่า อย่าให้เวลาแม้สักขณะหนึ่ง ผ่านเราไปเสียเปล่า เราควรใช้ทุกวินาทีอย่างมีค่า สร้างสรรค์สิ่งดีๆ ให้กับชีวิตอยู่เสมอ
ทุกวินาทีมีค่าจริงๆนะคะ
ครับ หรืออย่างน้อยที่สุด พระองค์ยังตรัสว่า อะโมคังทิวสังกะยีรา อเปนะพหุเกนะวา แปลโดยใจความว่า เวลาแต่ละดัน อย่าให้ผ่านไปเปล่า ไม่มากก็น้อย ต้องให้ได้อะไรบ้าง สิ่งที่เราได้ในแต่ละวันจากการไม่ประมาท มีหลายอย่างเลยครับคุณแนน ไม่ใช่แค่เรื่องเงินทองทรัพย์สิน แต่เราอาจจะได้ความก้าวหน้าในหน้าที่การงาน ได้บำเพ็ญประโยชน์ ได้ทำบุญทำทาน ได้เรียนรู้สิ่งใหม่ๆ ได้เพิ่มพูนคุณธรรม ได้ความสุขใจ หรือได้ปัญญาที่ทำให้เราเข้าใจโลกและชีวิตอย่างรู้เท่าทัน ทั้งหมดนี้คือการพัฒนาชีวิตจิตใจของเราให้งอกงามขึ้นเรื่อยๆ ถ้าทุกวันเราได้บ้าง แม้ไม่มาก แต่วันเวลาก็จะไม่ว่างเปล่า นี่แหละครับ คือการปฏิบัติในวิถีแห่งความไม่ประมาท
แล้วในทางกลับกัน คนที่ประมาทจะมีอาการเป็นยังไงบ้างคะคุณไตร
ท่านผู้ฟังครับ ผู้ประมาทนั้น มีอาการที่แสดงออกมากมายเลยครับคุณแนน บางคนก็เกียจคร้าน ชอบสบายๆ จะเอาแต่ที่ง่ายๆ บางคนก็หลงเพลิดเพลิน มัวเมาหมกมุ่นในความสุข จนลืมสิ่งสำคัญในชีวิตไปเลยก็มีครับ หรือบางคนก็ชอบตามใจตัวเอง แพ้ใจตัวเอง ไม่สามารถทำตามเหตุผล หรือสิ่งที่ถูกต้องที่เห็นด้วยปัญญาได้ สาเหตุสำคัญอย่างหนึ่งคือ การมองข้ามความสำคัญของเวลา ที่ทำให้เราชอบผัดวันประกันพรุ่งอยู่เสมอนะครับ รวมถึงความเมาในวัย คือคิดว่าเรายังเด็ก ยังหนุ่มยังสาว จะอยู่ไปอีกนาน ร่างกายยังแข็งแรงดี ไม่เป็นอะไร หรือมองเห็นชีวิตเหมือนจะอยู่ตลอดไป ไม่รู้จักแก่ไม่รู้จักตายทำให้เราปล่อยตัวปล่อยใจ ปล่อยเวลาให้ผ่านไป ไม่เร่งรีบทำสิ่งดีๆ กว่าจะรู้ตัวก็สายเกินไปครับ
โอ้โห แสดงว่าแค่ความสุขหรือความสำเร็จก็ทำให้เราประมาทได้เหมือนกันใช่ไหมคะ
ใช่เลยครับคุณแนน ในสังคมปัจจุบันนี้มีสิ่งต่างๆ ที่คอยกล่อมจิตใจและผ่อนคลายชีวิตเรามากมายครับ หากเราไม่ระมัดระวัง ไม่รู้จักปฏิบัติให้ถูกต้อง สิ่งเหล่านี้ก็อาจกลายเป็นโทษ เป็นเหตุให้เกิดความประมาทนำความเสื่อมและความเสียหายมาให้ทั้งชีวิตและสังคมได้ สิ่งกล่อมเหล่านี้แม้จะช่วยให้เราพักใจลืมทุกข์ได้ชั่วคราว แต่มันไม่ได้แก้ปัญหาที่แท้จริง หากเราติดเพลินอยู่กับสิ่งกล่อมเหล่านี้มากไป ก็จะกลายเป็นความประมาท และที่สำคัญมากๆคือ แม้แต่ความสุขความสำเร็จและความดีงาม ก็อาจเป็นหลุมดักที่ทำให้เราตกลงไปในความประมาทได้ ครับ ผู้ที่เข้าถึงความสุขแล้วมักจะติดเพลิน ไม่ปรารถนาจะเดินหน้า ผู้ที่ประสบความสำเร็จก็มักจะหยุดรอเสวยผล ผู้ที่ก้าวหน้าในความดีงาม ก็อาจเกิดความภูมิใจในตัวเองมากไป จนทำให้ความดีนั้นปิดบังไม่ให้เราเห็นคุณงามความดีที่สูงขึ้นไปอีก ด้วยเหตุนี้เอง พระพุทธเจ้าจึงเรียกแม้แต่พระอริยบุคคลที่พอใจในสิ่งที่ตนได้แล้ว และชะลอการปฏิบัติลงว่า ปมาทวิหารี แปลว่าผู้อยู่ด้วยความประมาท
ฟังแล้วเห็นภาพชัดเจนเลยค่ะคุณไตร ว่าความประมาทมันซ่อนอยู่ในหลายรูปแบบจริงๆ แล้วประโยชน์ของการที่เราดำเนินชีวิตด้วยความไม่ประมาทมีอะไรบ้างคะคุณไตร
ประโยชน์ของความไม่ประมาทนั้น มีมากมายเลยจริงๆครับคุณแนน บุคคลผู้ไม่ประมาทย่อมถือเป็นผู้ที่เข้าถึงประโยชน์สูงสุดในชีวิต ได้รับมหากุศล ได้รับความสุขในการดำรงชีพ ความชั่วความไม่ดีต่างๆ ย่อมสูญสิ้นไปโดยเร็ว บัณฑิตทั้งหลายย่อมสรรเสริญความไม่ประมาท และที่สำคัญ บัณฑิตผู้ไม่ประมาทย่อมยึดไว้ได้ซึ่งประโยชน์ทั้งสอง คือประโยชน์ในภพนี้ คือประโยชน์ปัจจุบัน และประโยชน์ภพหน้า คือประโยชน์สูงสุดในชีวิต ความไม่ประมาทเป็นทางสู่ความเป็นอมตะ ก็คือการพ้นจากการเวียนว่ายตายเกิด นั่นเองครับ มีความเป็นธรรมดาที่มั่งคั่งมีทรัพย์สิน มีข้าห้าบริวาร และได้รับยศถาบรรดาศักดิ์บางครั้งก็สำเร็จสูงมากขึ้นนะครับ ได้ประโยชน์เกินความคาดหมายในชีวิต แต่เพราะไม่ประมาทในการดำเนินชีวิต จึงสามารถชะลอความเสื่อมลงได้ จึงสามารถที่จะเหลี่ยมคลานมารอรับมันอย่างได้ทันท่วงทีครับ และที่สำคัญมากๆคือ ความไม่ประมาทช่วยให้เราดำเนินชีวิตอย่างมีสติและปัญญา สติหมายถึงความตื่นตัวทันกับสิ่งนั้น เรื่องนั้น และปัญญาหมายถึงความรู้แจ้งตามความเป็นจริง
การมีสติและปัญญาสำคัญมากๆในการใช้ชีวิตเลยนะคะ
ใช่เลยครับคุณแนน สติกับปัญญาเนี่ยเป็นเหมือนคู่หู้ที่ขาดกันไม่ได้เลยนะครับ เหมือนล้อรถสองข้างที่ต้องหมุนไปด้วยกัน ถึงจะพาชีวิตเราไปข้างหน้าได้อย่างราบรื่น ลงมาดูตัวอย่างในชีวิตจริงกันนะครับ สติคือการรู้ตัวและอยู่กับปัจจุบัน สติคือการรู้ตัวครับ รู้ว่าเรากำลังทำอะไร คิดอะไร รู้สึกอะไรอยู่ตอนนี้ ไม่ว่าจะเดิน นั่ง ยืน นอน กิน หรือแม้แต่หายใจ เราก็อยู่กับมันไม่เผลอไผลไปที่อื่นครับ Case Study ที่ 1 การขับรถ ถ้าขาดสติ เราอาจจะขับรถไปคิดเรื่องงาน คิดเรื่องทะเลาะกับแฟน หรือไถฟีดโซเชียลไปเรื่อยๆ จนเผลอขับรถเร็วเกินกำหนด หรือมองไม่เห็นสัญญาณไฟที่เปลี่ยนไป สุดท้ายก็อาจจะเกิดอุบัติเหตุได้ครับ ถ้ามีสติ เราจะจดจ่ออยู่กับการขับรถ มือจับพวงมาลัยมั่นคง สายตามองถนน ระมัดระวังสิ่งรอบข้าง เมื่อเห็นสัญญาณไฟเหลือง เราก็มีสติรู้ตัวและตัดสินใจชะลอ หรือหยุดรถได้อย่างปลอดภัย Case Study ที่ 2 การทำงาน ถ้าขาดสติ เราอาจจะทำงานไปเรื่อยๆ คิดเรื่องอื่นไปพลาง ทำแบบขอไปที ไม่ได้ใส่ใจในรายละเอียด สุดท้ายก็อาจจะทำงานผิดพลาด ต้องแก้หลายรอบ หรือส่งงานไม่ทันกำหนดครับ ถ้ามีสติ เราจะจดจ่ออยู่กับงานที่ทำ รู้ว่าขั้นตอนต่อไปคืออะไร ตรวจสอบความถูกต้องอยู่เสมอ ทำให้งานออกมามีคุณภาพ และเสร็จตามเวลาที่กำหนด Case Study ที่ 3 การดูแลสุขภาพ ถ้าขาดสติ เราอาจจะกินตามใจปาก ไม่สนใจว่าอาหารนั้นดีต่อสุขภาพไหม ไม่ค่อยออกกำลังกาย คิดว่ายังแข็งแรงอยู่ ท้ายที่สุดก็อาจจะป่วยด้วยโรคต่างๆ ที่ป้องกันได้ ถ้ามีสติ เราจะใส่ใจเรื่องอาหารการกิน รู้ว่าควรกินอะไร ไม่ควรกินอะไร ออกกำลังกายสม่ำเสมอ พักผ่อนให้เพียงพอ ทำให้ร่างกายแข็งแรง มีภูมิคุ้มกันที่ดี ปัญญาคือการรู้ถูกและเข้าใจตามความเป็นจริง ส่วนปัญญาเนี่ยคือการรู้ถูกครับ รู้ว่าอะไรดี อะไรไม่ดี อะไรควรทำ อะไรไม่ควรทำ และเข้าใจสิ่งต่างๆ ตามความเป็นจริง ไม่หลงไปกับความรู้สึกชั่วคราว หรือข้อมูลที่ไม่ถูกต้อง Case Study ที่ 5 ความสัมพันธ์ ถ้าขาดปัญญา เราอาจจะทะเลาะกับคนใกล้ตัว เพราะอารมณ์ชั่ววูบ พูดคำที่ไม่ดีออกไป พอสติกลับมาก็เสียใจแล้ว หรือยึดติดว่าคนอื่นต้องทำตามใจเราเท่านั้น สุดท้ายก็อาจจะทำให้ความสัมพันธ์พังทลายได้ ถ้ามีปัญญา เราจะเข้าใจว่าทุกคนมีความแตกต่างกัน มีมุมมองที่ไม่เหมือนกัน เมื่อเกิดความขัดแย้ง เราก็จะพยายามทำความเข้าใจ อดทน และเลือกใช้คำพูดที่สร้างสรรค์ทำให้ความสัมพันธ์ดำเนินต่อไปได้ด้วยดี Case Study ที่ 6 การเผชิญปัญหา ถ้าขาดปัญญา เราอาจจะจมอยู่กับความทุกข์ โทษโชคชะตา หรือหนีปัญหา ไม่คิดหาวิธีแก้ไข ทำให้ปัญหายิ่งบานปลาย ถ้ามีปัญญา เราจะเข้าใจว่าปัญหาเป็นส่วนหนึ่งของชีวิต ไม่มีใครหลีกเลี่ยงได้ เราจะมองหาต้นเหตุของปัญหา คิดวิเคราะห์ หาทางออกอย่างมีเหตุผล และค่อยๆลงมือแก้ไข ทำให้เราสามารถก้าวข้ามอุปสรรคไปได้
คุณไรคะ ช่วยยกตัวอย่างบุคคลที่ไม่ประมาทในชีวิตจริงให้พวกเราฟังหน่อยได้ไหมคะ
แน่นอนครับคุณแนนสำหรับแบบอย่างที่ชัดเจนในหลักแห่งความไม่ประมาท ผมขอยกตัวอย่าง สมเด็จพระศรีนครินทราบรมราชชนนี หรือที่ปวงชนชาวไทย เรียกว่าสมเด็จย่าของเราครับ พระองค์ทรงเป็นแบบอย่างที่งดงามในเรื่องนี้มาก พระองค์ทรงใช้พระปยัญญาณในการบำเพ็ญพระราชกรณียกิจเพื่อประโยชน์สุขแก่ประชาชน อย่างไม่หยุดยั้ง แม้จะทรงล่วงสู่วัยชราแล้วก็ตาม พระองค์ทรงใช้ลาภยศที่ได้มาเป็นเครื่องมือในการสร้างสรรค์ประโยชน์สุขแก่ปวงชนทั่วผืนแผ่นดินไทย โดยไม่ทรงลุ่มหลง มัวเมา เสวยผลนั้นลำพังเพื่อพระองค์
เป็นแบบอย่างที่งดงามและจับใจจริงๆค่ะ
ครับคุณแนน การบูชาสมเด็จย่าอย่างสูงสุดนั้น ไม่ใช่การเสพสุขจากสิ่งที่พระองค์ได้ทรงทำไว้ แต่เป็นการที่เราประชาชนมีความหมั่นเพียร รุกขึ้น อาศัยกำลังหนุนจากพระราชกรณียกิจของพระองค์ แล้วทำการสร้างสรรค์ความดี งาม และบำเพ็ญประโยชน์สุขแก่ชีวิต แก่ชุมชน และแก่สังคมประเทศชาติยิ่งขึ้นไปอีกครับ หากคนไทยไม่ประมาท ประเทศชาติก็จะเจริญพัฒนาไปอย่างถูกทาง
ขอบคุณคุณไร Thai Think Tank สำหรับการบรรยายที่ให้ความรู้และข้อคิดอันลึกซึ้งในวันนี้มากเลยค่ะทำให้เราเห็นภาพของความไม่ประมาทในชีวิตจริงได้ชัดขึ้นเยอะเลยค่ะ
ยินดีครับคุณแนนและท่านผู้ฟังทุกท่าน
สรุปแล้วผู้ไม่ประมาทย่อมไม่ตายนั้นไม่ได้หมายถึงการมีชีวิตอยู่อย่างตลอดไปในทางกายภาพ แต่หมายถึงการมีชีวิตอยู่อย่างมีสติ ไม่หลงไหลในกิเลส ละความชั่ว สร้างความดี และมุ่งมั่นพัฒนาตนเองไปสู่การหลุดพ้นจากวัฏสงสาร อันเป็นเป้าหมายสูงสุดในพระพุทธศาสนาความไม่ประมาทคือการที่เราตื่นรู้และใช้ทุกขณะของชีวิตอย่างมีคุณค่า ไม่ปล่อยเวลาให้ผ่านไปเปล่า ไม่หลงระเริงในความสุขความสำเร็จ และไม่ละเลยโอกาสในการสร้างสรรค์สิ่งดีงามค่ะ หวังว่าพุทธภาษิตในวันนี้จะเป็นแรงบันดาลใจให้ทุกท่านดำเนินชีวิตด้วยความไม่ประมาท เพื่อประโยชน์สุขทั้งต่อตนเองและผู้อื่นนะคะ
ครับ
ก่อนจากกันในวันนี้ แนนขอเชิญชวนทุกท่าน ติดตามรายการดีๆ แบบนี้และเนื้อหาที่น่าสนใจอื่นๆ ได้ที่ช่อง Thai Think Tank พอดแคสต์ของเรามีตอนใหม่ มาแบ่งปันทุกสัปดาห์ อย่าลืมกดติดตามกดแจ้งเตือนเพื่อไม่ให้พลาดทุกสาระความรู้ดีๆนะคะ
ฝากติดตามกันด้วยนะครับ
สำหรับวันนี้รายการเจาะลึกพุทธภาษิตต้องขอลาไปก่อน สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ